การหยิบแสตมป์ที่ผิดวิธีเนี่ยค่ะหรือการจัดเก็บแสตมป์ในแบบที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้แสตมป์ดวงโปรดของเราเนี่ยค่ะเกิดความเสียหายได้เลยนะคะถึงแม้ว่าแสตมป์เนี่ยจะเป็นเพียงแค่กระดาษชิ้นเล็กๆเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเราเนี่ยเก็บไม่ถูกวิธีอาจจะเสี่ยงต่อการฉีกขาดซีดจางหรือเป็นรอยได้เลยนะคะและอุปกรณ์ที่ต้องมีอย่างแรกเลยเนี่ยค่ะก็คือเจ้าแหนบคีบแสตมป์เนี่ยค่ะ สำหรับแหนบคีบแสตมป์เนี่ยค่ะปกติจะมีปลายที่เรียบและแคบกว่าแหนบทั่วๆไปค่ะเวลาใช้งานเนี่ยเราต้องคีบที่ขอบแสตมป์อย่างเบามือที่สุดเลยนะคะ ไอเนี่ยแนะนำให้ซื้อเป็นแหนบที่มีปลายเรียบและไม่มีคมนะคะไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้แสตมป์เนี่ยเป็นรอยได้ง่ายเลยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือห้ามใช้มือเปล่าเด็ดขาดเลยนะคะเพราะเหงื่อที่มือเราเนี่ยค่ะหรือคราบมันบนปลายนิ้วเนี่ยจะทำให้สีของแสตมป์เนี่ยจางลงหรือเป็นคราบได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราควรใช้แหนบคีบแสตมป์เนี่ยมากกว่าการจับแสตมป์ด้วยมือเปล่าของเรานะคะส่วนการจัดเก็บแสตมป์ให้อยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยค่ะอย่างแรกเลยก็คือเลือกอัลบั้มให้เหมาะสมค่ะซึ่งอัลบั้มจัดเก็บแสตมป์เนี่ยค่ะก็มีด้วยกันหลายแบบมากๆเลยนะคะ อย่างต่อมาก็คือควรเก็บให้พ้นจากแสงแดดและความชื้นค่ะเพราะฉะนั้นเราควรเลือกที่จะเก็บแสตมป์ในตู้หรือชั้นที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะไม่โดนแดดแล้วก็ไม่อับชื้นด้วยค่ะอย่างสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะก็คือควรเก็บให้ห่างจากฝุ่นและแมลงนะคะเราควรใช้กล่องหรือซองที่ปิดมิดชิดค่ะและหมั่นตรวจเช็คอัลบั้มบ่อยๆเพื่อดูสภาพของแสตมป์ว่ายังสมบูรณ์เหมือนเดิมไหมเห็นไหมคะว่าการคีบและการเก็บแสตมป์เนี่ยให้คงสภาพสวยงามเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะแค่เรามีอุปกรณ์ที่เหมาะสมและใส่ใจในการจัดเก็บเนี่ยค่ะเราก็สามารถรักษาแสตมป์ให้คงสภาพสวยๆแบบนี้ไปได้นานเลยนะคะและสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะแล้วอยากจะเลือกหาอุปกรณ์จัดเก็บแสตมป์ดีๆสามารถมาเลือกหากันได้ที่งานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชีย 2568 Thailand 2025 และมหกรรมงานแสดงเหรียญนานาชาติ Expo ครั้งที่ 3 TINE 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นที่ไปรษณีย์กลางบางรักวันที่ 8-12 สิงหาคม 2568 ค่ะ ภายในงานเนี่ยจะมีโซนจัดแสดงแสตมป์และเหรียญที่หายากจากทั่วเอเชีย บูธแลกเปลี่ยนซื้อขาย รวมถึงกิจกรรมอื่นๆ มากมายในงานที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ วันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกับไอได้ใหม่ในตอนหน้ากับ Stamp 101 นะคะ บ๊ายบาย